วันนี้ก็ นำเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ พุทธซ้อนนะครับปี 2511 นะครับ เหรียญนี้จะมี เป็นพุทธซ้อนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปี 09 จะเขียนว่า 2509 นะครับแต่อันนี้เป็น 2511 นะครับไม่มีตัวเขียนนะครับ แต่นี้ที่มีเลข 5 เขียนคือบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยมมาดูไงเดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะครับ อันนี้พุทธซ้อนปี 11 นะครับอันดับแรกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ดูนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับจะเป็นกลมๆเลยนะครับเนี่ยกลมๆเลยนะครับตั้งเหมือนโดนัทเลยนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกลมๆเลยนะครับ บล็อกนิยมคือ มีหลายแบบนะครับ มีไม่มีเลข5นะครับบล็อกแรกคือบล็อกธรรมดาคือไม่มีเลข5นะครับ บล็อกที่2คือมีเลข5นะครับ แต่ข้างหน้าหูไม่ขีดแล้วก็ไม่มีวงเดือนตรงนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกหูขีดวงเดือนนะครับหลังเลข5นะครับคือบล็อกนิยมสุด บล็อกแรกคือไม่มีเลข5บล็อก2คือมีเลข5นะครับ บล็อกนิยมสุดคือหูขีด วงเดือนนะครับหลังเลข5นะครับ เหรียญพุทธซ้อนปี 11นะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็วิธีแรกก็ดูหูไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอในเนื้ออาบาก้าชุบนิกเกิลนะครับเหรียญนี้จะเจอในอาบาก้าชุบนิกเกิลนะครับ หยิบขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ส่องหูนะครับคมชัดลึกนะครับ ดูนะครับดูใบหน้านะครับ เหรียญนี้มีรอยแบบ เป็นแบบว่าชุบๆแบบแบนแล้วพุนๆได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ดูนะครับเม็ดตาคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตความแห้งของกระไหลนะครับเหรียญสวยๆนี่เงาวิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ หันหลังมานะครับเพื่อนๆสมาชิกสังเกตนะครับรอยปิ้นนะครับ รอยปิ้นนะครับ ข้างๆเนี่ยเหรียญเนี่ยจะคล้ายๆจะมีบ่านะครับเห็นไหม เพื่อนๆสมาชิกเอียงดูดีๆนะครับจะคล้ายๆมีบ่า เราดูนะครับ นี่ครับมีรอยปิ้นนะครับ คล้ายๆมีบ่านะครับนี่ นะครับรอยปิ้นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับปิ้นตั้งออกมาเลยนะครับ ปิ้นตั้งออกมานะครับ ข้างนี้นะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะมีครีบพับนะครับ ข้างนี้นะครับ ไม่มีก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับนี่ ไหมเป็นครีบพับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่จุดสำคัญในการจ่ายเงินเหรียญนี้นะครับผมแนะนำให้ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับเพื่อนๆสมาชิกเนี่ย เอียงดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเอียงมาเนี่ย จะเป็นแบบ บั้งฟันตัดใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมนี้นะครับ เนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆดูครับ นี่นะครับมุมบริเวณนี้นะครับเนี่ย จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ฟันตัด จำฟันตัดให้แม่นๆนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกก็ เดี๋ยวผม นี่นะครับเห็นไหมเหรียญจะเงาๆนะครับเนี่ย ตัดจะเป็นฟันหยาบๆนะครับเนี่ยจะเป็นฟันหยาบๆนะครับ บริเวณนี้นะครับเห็นไหม เนี่ย บริเวณนี้จะเป็นบั้งใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตัดเขาจะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม จะมาเป็นแผ่นๆนะครับ ตัดนะครับเขาจะมาเป็นเหมือนแบบ จะไปเป็นแผ่นๆนะครับ นี่ครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ย นะครับดูเนี่ยนะครับเนี่ยบริเวณนี้สำคัญมากนะครับ เนี่ยครับเนี่ย ครับตรงนี้สำคัญมากนะครับ นี่นะครับ ไล่ดูได้เลยครับเนี่ย ตัดก็มีตัดแล้วก็ฉีกขาดแต่ตัดฟันตัดนะครับจะเป็นแบบ เป็นมาเป็นแผ่นๆนะครับเนี่ย จะมาเป็นแผ่นครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยมาเป็นแผ่น นะครับ ฟันตัดก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมจะมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับ พระรุ่นนี้นะครับเวลาซื้อผมแนะนำให้ดูตัวตัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก๊ดีนะครับ เก๊ดีมากนะครับ เวลาซื้อผมแนะนำให้ดูตัวตัดเพื่อนๆสมาชิก จะได้ปลอดภัยนะครับ